ครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Soul Land ตำนานจอมยุทธภูตถังซานเองนะผมไป พอดีผมก็ อาจจะลงคลิป ช้าหน่อยนะผมอาจจะ2 วัน 3 วันนะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ติดงานครับ เพราะว่าทำงานนะครับผมก็พยายามหาคิวให้ลงคลิปนะครับผมลงคลิปว่าจะ ผมตอนแรกก็ว่าจะลงแทบทุกวันนั่นแหละผมแต่ว่ามันก็ไม่ว่างนะโดยความเพลียจากงานด้วยนะ ทั้งไม่มีเวลาครับผม แล้วผมจะ หาเวลาว่างๆให้ลงคลิปบ่อยๆกันแล้วกันนะครับผม โอเคครับผมมาแล้วนะครับ มากดออกก่อนตัวนี้ มาวันนี้เรามีกิจกรรมปะทะเช็คนะครับผมนะ นี่ตรงนี้ ปะทะเช็คจุดแดงๆนี่กดเข้าไปเลยนะครับผม ในส่วนของปะทะเช็คนะครับเรามาดูฟังก์ชันแรกนะผม ท้า7ปีศาจนะผม เผื่อใครจะหาเขตแดนนางฟ้านะผมนี่ drop ชิปนางฟ้านะผม เห็นไหมผสมชิป10ชิ้นจะได้เขตแดนนางฟ้านะผม skill ก็หลังจากตัวละครตายจะแปลงกลายเป็นนางฟ้านาน 11 วินาที นางฟ้าจะสืบทอด ATK 150% และ damage ศัตรู 3 ตัว วินาทีละ 300% มีผลในการต่อสู้รอบละ 1 ครั้ง ก็ประมาณนี้ผมสำหรับ skill นะ เราก็กดท้าทายได้นะผมสำหรับ ท้า7ปีศาจนะ พอเราท้าทายเสือมาหิตแล้วปุ๊บเนาะก็จะมาที่แมวนรกนะผม แต่ว่าก็ไม่ท้าทายตัวเดียวนะ ถ้าอย่างเช่นสมมติว่าเราท้าทายเสือมาหิตนี้ เราท้าทายแค่ตัวเดียวใช่ไหมครับ พอมาท้าทายแมวนรกปุ๊บ เราก็ต้องสู้กับเสือมาหิตด้วย ถ้าเราท้าทายกับก้าวอัญมณีปุ๊บ เราก็ต้องสู้กับแมวนรกกับเสือมหิตด้วยนะครับผม ยิ่งเรามาท้าทายอสูรพันมือเนี่ย ก็จะเจอ7คนเลยนะผมทีเดียว <laughs> ในทีมเขานะก็ประมาณนี้ครับผม เราจะลองให้ดูสัก นิดก็แล้วกันนะ ว่าเป็นยังไงข้างใน นี่พยัคฆ์ใต้หมู่ไปนะผม โอ้โหมันก็จะยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าผมว่าก็ไม่น่ายากหรอกโอเคผ่านแล้ว แล้วก็จะมีข้อความวิ่งข้างบนด้วยนะผม ดูเหมือนจะง่ายอยู่นะผม กิจกรรมปะทะเช็คนะท้าเจ็บปีศาจ เราจะกดให้ดูแมวนรกนะครับผม เห็นไหมก็จะมีใต้หมูป่ายด้วยนะครับผม พยัคฆ์ที่เราสู้เมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม โอเคครับผมแพ้นะ ก็ให้ดูประมาณนี้นะผมสำหรับ ท้าปีศาจนะ โอเคต่อไปเรามาดูกาชาปองให้โชคนะผม ก็เป็นกิจกรรมเสียเพชรนั่นเองนะผม รางวัลใหญ่ก็จะมี เขตแดนนะผมเขตแดนมรณะกับเขตแดนหงส์นะ ส่วนผมให้เอาเขตแดนมรณะดีกว่านะมันหายากนะผม มันก็หายากทั้งสองเขตแดนนะผมแล้วแต่คนชอบนะ แล้วก็อันนี้เล่นฟรีนะผมใช้โก2 ล้านนะผมกด ไปกดไม่เตือนอีกนะผม โอเคได้กิฟต์เซตผลิตก็โอ้โหโอเค ซึ่งผมก็ คือกิจกรรมมันมาช่วง 2-3 วันที่แล้วนะผมไม่ได้เข้ามาเลยนะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วด้วยครับผม ตอนแรกผมก็ว่าจะ ลงคลิปที่ช่วงกิจกรรมมันมาใหม่ๆครับแต่ไม่มีเวลาจริงๆครับ เรากดเพชรไป ยกทับทิม โอเคครับผม ไม่มีอะไรนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นผสมวงแหวนนะผม วิธีผสมก็คือการที่เรามากดตรงกระชับปองนะแล้วได้ไอ้วงแดงๆเนี่ยเขาเรียกว่าประกายวงแหวนใช่ไหม แล้วก็มาผสมปุ๊บก็จะกลายเป็น ถ้าสมมติเราผสมเป็น อะไรสักอย่างนะที่เรารู้ง่ายๆนะ อาจจะเป็นนางนาหยาบประกายครับผมเห็นไหม ATR แสง HP วงแหวนพื้นฐานบวก 5% นะผม แล้วก็จะมีโบนัสแสงไหมฟื้นฟู ATK ของเรา 400% นะครับผม ก็ประมาณนี้นะสำหรับ ผสมวงแหวนนะผม ต่อไปมาดูซับวิทยาลัยนะผม ก็จะมีชิปแดนนางฟ้าขายนะผมเผื่อใครไม่แบบว่าต่อสู้ไม่ได้อย่างเงี้ย ต่อสู้ไม่ได้แล้วก็มาซื้อเอาก็ได้นะผม อันละ200เพชรนะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งสีฟ้าไว้สำหรับ ผสม ตาจิตวิญญาณนะครับผมอย่างเช่นก็จะเป็นตาวิญญาณของ นี่เนี่ยผมจะพามาให้ดูเผื่อจะ ผมจะให้เข้าใจง่ายๆนะมาที่รวมนะ ตรงนี้ ครับ เรามาดูสีแดงนะผม นี่เห็นไหม สีแดงถ้าเราจะผสมดับยานสยบศัตรูใช่ไหมเราก็ต้องใช้สยบศัตรูกับดับยานนะครับผมแล้วก็ใช้น้ำแข็งสีฟ้า2อันนะครับผมก็จะได้เป็น ดับยานสยบศัตรูนะผม2 skill มาอยู่ในอันเดียวกันนั่นเองนะผม ก็ประมาณนี้นะ ก็เคลียร์นะครับผมสำหรับซับวิทยาลัยนะ ต่อไปก็จะเป็นภารกิจ เป้าหมายนะผม ภารกิจเป้าหมายก็ อย่างเช่นผมจะพาให้ดูนะ นี่ อย่างเช่นเรามีภารกิจนี่4ดาวใช่ไหมเรากดรับไปปุ๊บ แล้วก็ นี่เราก็ได้ภารกิจ4ดาวใช่ไหมเราต้องหาภารกิจอย่างเช่น4ดาวขึ้นไปนะผม มันจะมี quest บอกนะผมนี่ผ่านภารกิจ4ดาว8ภารกิจใช่ไหมก็จะได้เป็น วงแหวนดาวพิเศษนะผมแล้วก็ ตั๋วกาชาปองไปหมุนฟรีได้1ครั้งนะผม ถ้าผ่านภารกิจข้างบนทั้งหมดก็จะได้วงแหวนพิเศษนะผมซึ่งเป็นวงแหวนกิจกรรมนั่นเองครับผมวงแหวนนี้นะ ซึ่งก็จะ skill ก็มันจะมี3หลักๆ damage นะผม ก็ประมาณนี้นะผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็ คลิปเนาะเดี๋ยวจะกลับมาลงทีๆแล้วนะผม จะกลับมาลงแทบทุกวันแล้วนะแต่ว่าอาจจะเว้นวันหน่อยนะอาจจะวันครั้ง แล้วก็เว้นไปอีก2วันต่อคลิปอะไรเงี้ยนะ ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันใหม่ครับ